啊，拢会惊鼠猴啊。
โอเคทุกคน อันนี้เหมือนจะเป็นเหมือนโรตีไต้หวันอ่ะมีแบบบีบแบบเหมือนแผ่นให้แบนอ่ะ อันนี้อนุก็เลือกใส่ไส้ข้าวโพดแฮมแล้วก็ชีส แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะใส่ไข่ด้วย โอ้ยไม่ทันไม่ทันลงเร็วมาก
แป้งคือฉ่ำมากเลย
ใช่ใช่
ตอนนี้แป้งผลไม้
แต่พี่ว่าเหมือนเขามีฝานถั่วด้วยนะอิม
久较久较袂热。
เพราะเนี่ยมันเหมือนมันมีข้าวอ่ะแล้วนี่มันมีเครื่องฝานถั่วน่ะ
อ๋อแต่ว่ามันเป็นข้าวกล้องใช่ไหม เออใช่ต้องสอบสวนนะ
ไข่เป็ดเยอะมาก แฮมเราเริ่มลงไปแล้วนะคะ
那人咧讲你好，
ราคาหนูคิดว่าน่าจะ60แน่เลยเพราะมันมีหลายราคามากเลย
啊就是你好
เดี๋ยวดูราคาระหว่างรอทอดแป้ง
啊你后壁中华路彼边人无
นี่
无上我
ซึ่งเราอะใส่ไป 3อย่าง4อย่าง
你起来拢为遐出来，啊你民主咧，
น่าจะ 70 เอาจริง
我彼边真济民主拢会行遐，还是住伫咧宝庆路彼边遐拢会行过来，按呢较有机会。啊无你直接尾仔拢，啊你拄仔有去行过，你人拢只是。遐伊较早有人有来啦，啊遐。
อารมณ์โรตีตบภูเก็ตเลยจ้า ตอกไข่1ฟอง
啊对啊，系啊，我毋捌共你讲三担啊。啊，我袂，我有我的人客啊。我袂，我袂比𪜶较久的，我也咧惊。
อันนี้ก็คือ
这是这阵这回来新加坡佮马来西亚的人客
ตู้เสบียงที่แบบว่าจะหยิบมาว่าจะใส่อะไรบ้างอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะของหนูพอดีใส่ข้าวโพดด้วย
较无，我较早我的人客拢彼个，啊无法度伫咧头前来，你无法度出去靠啊无啊。
ของหนูจริงๆด้วยเพราะใส่ชีสด้วยใส่ข้าวโพดดีดด้วย
你无法度伫咧遐的时阵，你就输，你就会人看，啊，为对来看看无会嘛，啊，拢会惊鼠猴嘛，啊，鼠猴人头前就咬伊，啊，你的主顾啊，要不要啦？
มีทาซอสด้วย เสร็จ แล้วก็ใส่ห่อให้กิน
韩国啊，这个这样韩国，spicy no spicy。
สไปซี่ มีซอสที่เป็น spicy กับไม่ spicy นะคะทุกคน นี่ โอ้ยหนาแน่นไม่อิ่มให้มันรู้ไป ไม่เลี่ยนให้มันรู้ไป โอเคได้แล้ว
알아야 시키지.
เก็บละเอียดมากจ้าเก็บข้าวโพดให้ How much?
95。
อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวไปเจรจาก่อน โอเค